เราเป็นแฟนตัวยงเหมือนกัน
ใช่ครับผมต้องบอกเลยว่าเลโก้เนี่ยเป็นของเล่นชิ้นแรก ๆ ที่ผมมีโอกาสได้เล่นเลยครับ อุ้ย เพราะว่าตอนเด็กคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็จะชอบซื้อเลโก้มาให้เราเล่นตอนเด็กๆด้วยครับเราก็มีโอกาสได้เล่นเลโก้มาตั้งแต่ตอนเด็กจนถึงช่วงประมาณมัธยมเลยครับผม
ตอนตอนต่อมันก็ได้ฝึกแบบเสริมทักษะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมก็เป็นการเสริมเสริมทักษะแล้วก็ฝึกสมองของเราไปในตัวด้วยครับผม
วันนี้เป็นอีกหนึ่ง store แล้วเป็นไงบ้างคะ
ใช่ครับผมวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของการเปิด Certified Store นะครับผมแห่งที่ สาม แล้วของประเทศไทยนะครับ ที่นี่ก็เป็นที่ที่ สาม ครับผมสองที่แรกก่อนหน้านี้ก็จะมีที่สยามพารากอนนะครับผมแล้วก็มีที่เมกาบางนาครับผมส่วนที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าก็เป็นที่ที่ สาม นะครับ ที่ที่นี่ก็บอกเลยว่าใหญ่มาก แล้วก็จะเป็นเอ่อของเล่นที่เป็น Exclusive เนี่ยที่หาไม่ได้ตามแผนกของเล่นเนี่ยก็จะสามารถดูได้ที่ Certified Store นี้เลยครับผม
ฝากเชิญชวนสาวกเลโก้เลยค่ะแบบ
ได้ครับผมก็ฝากเชิญชวนสาวกเลโก้ทุกๆคนนะครับ ใครที่ชื่นชอบในเลโก้นะครับผมก็สามารถมาเยี่ยมช็อป Certified Store นี้ได้นะครับผมที่นี่นะครับผมทางด้านขวามือทุกคนก็จะเห็นนะครับว่าจะมีโมเสสยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศด้วยนะครับผมก็จะเป็นการนำเลโก้นั่นแหละมาต่อเป็นโมเสสครับผมถ้าเกิดใครสนใจก็มาดูกันได้นะครับ มาหาซื้อกันได้นะครับ
ล่าสุดแบบ เอ็ม วี กับพี่ใหม่
ครับผม
สแตมออกมาแล้วเป็นไงคะ
ก็ดีใจครับหลังจากที่เรารอมานานเหมือนกัน เพราะเราเคยประกาศให้พี่แฟนคลับรอไปแล้วรอบนึงแต่การว่าเขายังไม่ปล่อยตอนนี้ก็ปล่อยออกมาจริง ๆ แล้วก็ดีใจมากๆเลยครับ
เห็นเหมือนแบบในซีนอะไรต่างๆก็มีหลายหลายบทบาทเหมือนกัน
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะแบบว่าแบบได้ลองทำ
สนุกครับสนุกแต่ว่าต้องต้องบอกว่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าครั้งนั้นก็เป็นครั้งแรกที่เรามีโอกาสได้เจอกับตัวพี่ใหม่ดาวิกาด้วย แล้วเราต้องมาเล่นแบบ เคยเป็นแฟนเก่ากันอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วซึ่งไม่มีการเวิร์กช็อปอะไรเลย เราก็ต้องแบบหน้างานเลยอย่างเงี้ยมันก็จะมีความเขินมีความเกรงแต่พี่ใหม่ก็ช่วยได้เยอะมากเลยครับ
เกรงมากไหมคะ
เกรงมากครับแรก ๆ เจอกันซีนแรกคือเกรงมาก คือผมใช้เวลาถ่ายประมาณสี่เทคกับแค่เงยหน้าขึ้นมามองหน้าพี่ใหม่แล้วยิ้มแค่นั้นนะครับผมเพราะว่าแรก ๆเขินครับ
คือแค่แบบแค่มองหน้าเรายิ้มแล้วก็
ใช่ครับ
สี่เทค
สี่เทคครับ
มันโดนสะกดเหรอ
คือคือมันมันยิ้มไม่ได้มันยิ้มแบบคนคิดถึงแฟนเก่าไม่ได้ครับมันยิ้มจะกลายออกมาเป็นแบบยิ้มเขินอะไรอย่างเงี้ยครับ
ชอบ
ใช่พี่บอสพี่บอสที่เป็นผู้กำกับเขาบอกว่าออกเลยนะ ออกออกแบบสีหน้าออกเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย
มันคนละมูดกันเนาะ
ใช่ครับ
แล้วแล้วต้องยังไงอะแบบซีนมันก็ต้องทำ
ก็พอจูนไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าเออรู้สึกเริ่มชินเพราะว่าเวลาแบบเออถ่ายซีนนี้เสร็จพี่ใหม่เขาจะแบบชวนคุยชวนอะไรอย่างเงี้ยทำให้เรารู้สึกไม่เกรงเวลาถ่ายกับพี่เขาด้วยครับ
เห็นงานออกมาแล้วเป็นไงคะให้คะแนนตัวเองยังไงบ้างกับผลงานชิ้นนี้
เอาไปสักเก้าเต็มสิบแล้วกันครับผม อีกหนึ่งคะแนนเผื่อคนหมั่นไส้ครับ
เราได้เห็น พอใจค่อนข้างพอใจกับมัน
ใช่ครับพอใจมากเลยครับผมเพราะว่า mood อะไรต่างๆภาพออกมาสีสวยมากๆเลยครับ เอ็ม วี
ถือว่าปราบเซียนในการทำงานของเราไหมคะด้วยความแบบไม่ได้เวิร์กช็อปกันมาก่อนมาเจอกันหน้างานอะไร
อืมปรับเซียนไหมก็อาจจะนิดนึงครับผมแต่ก็ต้องขอบคุณพี่ใหม่แหละครับเพราะพี่ใหม่ก็คอยแบบทำให้เราไม่เกรงด้วยเวลาเราเล่นเราก็รู้สึกแบบไม่เขินเหมือนเทคเหมือนซีนแรกๆที่มีโอกาสได้เข้าด้วยกันครับผม
พี่ใหม่ได้ถ่ายทอดวิชาอะไรอย่างนี้ให้ไหมคะ
พี่ใหม่เหรอครับพี่ใหม่คือเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบซีนก็อย่างที่เห็นนะครับก็จะเป็น love scene อะไรอย่างเงี้ยพี่ใหม่เขาจะบอกว่าเออช่วยพี่ด้วยนะเพราะพี่ก็ไม่เก่งเรื่องนี้ <laughs> กลายว่าเออพอเป็น love scene เราก็ต้องมาช่วยพี่ช่วยช่วยพี่เขาแล้วก็ช่วยๆกันครับผม
ฉากไหนแบบยากสุดนอกจากยิ้มเขินแล้ว
ยากสุดน่าจะเป็นตอนแต่งเอฟเฟกต์ครับเพราะใช่ครับผมเพราะว่าต้องบอกว่าตอนแรกหยดแค่สองสามจุดแต่ว่าพี่บอสบอกว่าน้อยไป <laughs> หยดไปหยดมาก็เลยออกมาเป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละครับก็เหนียวตัวกันไปอาบน้ำสบายเลยครับ
อ่ะอย่างกลัฟเองบอกว่าในช่วงนี้พอเราแบบว่ามาร่วมงานกับช่องสามเราก็จะมีโอกาสอะไรต่างๆมากทั้งแบบทั้งพี่แอนพี่เจนนี่อะไรอย่างเงี้ยพี่ใหม่อีก
ครับ
แบบตัวแม่แม่ทั้งนั้น
ล่าสุด เป็นไงบ้างคะกับการร่วมงานกับพี่ๆหลายคน
ดีครับผมคิดว่าถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีของเรามากเลยครับเพราะว่าการที่เราได้ร่วมกับพี่ๆนักแสดงที่เอ่อมีฝีมือหรือว่าเก่งๆที่เคยทำงานมาในวงการบันเทิงกันมานานแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเราสามารถเรียนรู้อะไรจากพี่เขาได้เยอะมากเลยครับในการแสดง
มองว่า
เขาถ่ายทอดวิชาให้เราเยอะ
บางทีพี่เขาไม่ถ่ายทอดหรอกครับแต่ว่าจะเป็นการสังเกตของเราว่าเราสังเกตแบบพี่เขาว่าเออเขาเล่นยังไงเขามีวิธีการเล่นไงหรือว่าถ้าเกิดมีตรงไหนที่เราสงสัยหรือว่าเราไม่เข้าใจเนี่ยเราไปถามพี่เขาพี่เขาก็คอยช่วยอธิบายให้
เกรงเลยไหม
อะไรนะครับ
เกรงเลยไหมคะแบบร่วมงานแต่ละคนตัวใหญ่
เกรงครับเจอครั้งแรกก็เกรงหมดแหละครับแต่ว่าพี่ๆทุกๆคนเขาก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือพี่เขาก็อยากจะละลายพฤติกรรมของเราแล้วก็อยากจะให้ผลงานออกมาดีที่สุดพี่เขาก็พยายามช่วยพยายามบิวเราให้มากที่สุดเหมือนกันครับ
ในความกดดันเหรอคะตัวของเราเองมีความกดดันไหมคะ
กดดันไหมก็กดดันครับเพราะว่ามันก็เป็นเอ่อแนวใหม่ๆของเราด้วยและต้องมาเล่นกับพี่ๆที่มีฝีมือมีอะไรกันด้วยเราก็ต้องเกรงเป็นธรรมดาแหละครับแต่พี่ๆเขาก็ช่วยกันนั่นแหละครับ
มีนางเอกคนไหนที่เราอยากร่วมงานด้วยไหม
นางเอกคนไหนที่อยากร่วมงานด้วย <laughs> ยังยังคิดไม่ออก
จากจากที่เราเคยเล่นสายวายแล้วตอนนี้เรามาเป็นพระเอกอะไรอย่างเงี้ยการทำงานหรือว่าอะไรมันเปลี่ยนไปไหม
การทำงานหรือว่าอะไรเปลี่ยนไปไหม
เวลาทำเออเวลาเล่นเวลาทำงานเออเล่นฉาก
เล่นฉากต่าง
ต่างๆหรือว่า
เอาจริงๆก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่ต่างกันระหว่างซีรีส์กับละครน่าจะเป็นเรื่องของความละเอียดในการแสดงมากกว่ามันจะต้องมี detail มีปมอะไรที่มากกว่าซีรีส์ครับผม
ๆอย่างหนังกับพี่แอนถ่ายไปยังคะ
เริ่มถ่ายไปแล้ว สองสาม คิวครับผม
เป็นไงคะแบบเจอพี่แอนไป
พี่แอนนี่คือเขาปรับเปลี่ยนเหมือนกัน
สนุกครับสนุกเพราะว่ามันมันเป็นแนวใหม่สำหรับพี่แอนด้วยแล้วก็เป็นแนวใหม่สำหรับผมด้วยนั่นก็คือเป็น comedy จ๋าไปเลยแล้วซึ่งหลายๆคนก็จะอาจเห็นพี่แอนในมุมสวยๆแต่พอในมาในเรื่องนี้ก็อาจจะได้เห็นพี่แอนเล่น comedy ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็สนุกดีครับ
อย่างพี่แอนเป็นไงคะเวลาแบบสื่ออารมณ์พี่แอนเขาก็แบบ
โอ้ดีเลยครับพี่แอนก็ช่วยเราเยอะมากเลยครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นแนวใหม่ของเราแล้วพี่แม่พี่แอนเขาก็ใหม่เหมือนกันในเรื่องนี้ก็แบบช่วยๆปรับๆกันไปในแต่ละซีนครับ
ต้องไปเรียนการแสดงเพิ่มเออ
ก็มีเวิร์กช็อปพวก action อะไรพวกนี้เพิ่มด้วยครับ
อย่างกับสามคนอ่ะพี่แอนพี่เจนนี่พี่ใหม่ ใครยากสุดคะในการทำงานกัน
ใครยากสุด
ในคู่กัน
ณตอนนี้เหรอครับณตอนนี้ให้เป็นพี่เจนนี่แล้วกันเพราะว่าด้วยตัวเรื่องของละครเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตาร์เนี่ยมันจะมีทั้งดราม่ามีทั้งอะไรหลายอารมณ์มากๆเลยครับมันก็จะค่อนข้างใช้ ใช้อะไรหลายๆอย่างในการเล่นเหมือนกันมันก็จะค่อนข้างยากมากๆเลยครับ
แต่อย่างพี่แอนเขาแบบอาจจะต้อง comedy ไปด้วยกันเรียนรู้กันไป
ใช่ครับอย่างพี่แอนนี่คือมันจะออกเป็นทาง comedy เราก็เลยจะไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่แล้วก็เล่นอยากให้ออกมาสนุกที่สุดแล้วเราก็ค่อยๆจูนกันไปเหมือนกันด้วยครับ
แอบกดดันไหมคะแบบคนก็คาดหวังในผลงานอะไรต่างๆของตัวเรา
ก็กดดันไหมก็กดดันแหละครับเราก็อยากจะทำมาให้ดีที่สุดแต่ว่าเราก็พยายามตั้งใจทำทุกอย่างนั่นแหละครับให้มันออกมาดีครับ
กลัฟมองว่ามันเป็นโอกาสที่แบบว่าท้าทายเราไหมคะเพราะว่าหลายๆคนที่มาร่วมแสดงด้วยคือแบบตัวแม่ทั้งนั้นเลย
โอ้ท้าทายมากเลยครับพี่ๆหลายๆคนก็เก่งกันแล้วก็มีชื่อเสียงกันมากแล้วแล้วก็มีผลงานเป็นที่ยอมรับของทุกคนอยู่แล้วครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ